สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ บรรยากาศมื้อนี้สวยแน่ครับ บรรยากาศตอน 4 โมงเช้าครับ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ 29 ครับ เดือนพฤศจิกายนครับ ปีพุทธศักราช 2567 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 4 โมงเช้าพี่น้อง อากาศดีครับ ลมแฮงครับ ครับ บรรยากาศนำท่งนำท่าครับ สวยแน่ละพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวบรรลุ ก็เก็บบรรยากาศให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ บรรยากาศของวันศุกร์ที่ 29 ครับ เดือนพฤศจิกายนครับ ปีพุทธศักราช 2567 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 4 โมงเช้าครับ ลมแฮงพี่น้อง บรรยากาศดีครับ อยู่นำท่งนำท่า บ่าวบรรลุพาเลาะเบิ่งคือเก่าล่ะครับ ฟังเสียงลมโลดพี่น้อง อากาศดีอยู่นำท่งครับ ยืนก็สิบ่อยู่ บ่าวบรรลุพาเลาะคือเก่าล่ะครับ ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ สิเก็บบรรยากาศจั่งซี้แหละครับ ให้เบิ่งนำท่งนำท่าหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เฟียงก็รอแต่มื้อมาอัด แล้วก็เก็บเข้าไว้ให้งัวให้ควายคือเก่าล่ะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตามแล้วครับ 633 ท่านครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ บ่าวบรรลุก็เก็บบรรยากาศ พยายามสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศทุกเช้าทุกแลงล่ะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่ติดตามแล้วครับ ผู้ที่ทันติดตามก็กดติดตามให้ด้วยครับ ช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ ช่องน้อยๆ ดอกครับ ยอดวิวก็หลักสิบหลักร้อยครับ แต่ก็สิพยายามถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทุกมื้อแหละครับ บรรยากาศมื้อนี้ลมแฮงครับพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะเบิ่งครับ กับบรรยากาศนำท่งนำท่าครับ พี่น้องบ้านเฮาตากแดดก็แล้วหมดแล้วล่ะครับ ข้าว หารหกตากแดดครับ บ้าน ตำบลหัวโทนอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ พากันแล้วข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วหมดแล้วครับ เหลือแต่อัดเฟี้ยงครับ ไว้งัวควาย บ่าวบรรลุกับผ้าเลาะ น้ำทงคือเก่าแหละครับ งัวควาย หลังจากที่ถือค้างไว้5-6 เดือนครับ ก็ได้ย่างออกเลยมาออกร่างกาย ออกย่างแล้วครับหลังจากที่ค้างไว้ ก็ออกรามแล้วครับ มาบรรลุผ้าหลอกคือเก่าแล้วครับ บรรยากาศดีครับน้ำทงน้ำทา สำหรับมื้อนี้ ลมแห้งครับของวันศุกร์ที่29ครับ เดือนพฤศจิกายนครับปีพุทธศักราช2567ครับ เวลาอยู่นี่ก็4 โมงเช้าครับพี่น้อง อากาศดีพี่น้อง อยู่น้ำทงน้ำทายังลมแห้ง สวยมากเท่าไรยังลมแห้งครับ บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองครับ บรรยากาศช่วง4 โมงเช้าครับ ใกล้สิเพลแล้วพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองบรรยากาศครับ บ้านพี่น้องเป็นไงเนาะ หนาวไปครับ สำหรับพี่น้องบ้านตะแหลกตำบลหัวโทนอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด อากาศหนาวครับ 2-3 มื้อมานี้อากาศเริ่มหนาวครับ ช่วงนี้มีลม แห้งตลอดครับ บรรยากาศน้ำทงน้ำทาพี่น้อง อากาศดีครับ บ่าวบรรลุก็เก็บบรรยากาศให้เมือง บรรยากาศพี่น้อง ฝาก พี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดให้ด้วยครับ ช่องน้อยๆหรอกครับ ยอดวิวหลักสิบหลักร้อยครับ แต่ที่พยายามถ่าย บรรยากาศนำท่งนำท่าให้พี่น้องเบิ่งครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตามแล้วด้วยครับ633ท่านครับ ขอบคุณหลายๆครับ บ่าวบรรลุก็สิถ่ายบรรยากาศ นำท่งนำท่าให้เบิ่ง ลมแฮงพี่น้อง อากาศดี เย็นสบายครับ อยู่นำท่งนำท่าครับ สำหรับ เช้ามื้อนี้ก็พ้อกัน วันศุกร์ที่29ครับเดือนพฤศจิกายนครับ ปีพุทธศักราช2567ครับ เวลาอยู่นี่4 โมงเช้าพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะเล่น บ้านพี่น้องหนาวไว้เนาะครับ 2-3 มื้อมานี่ อากาศมีลมแฮงครับ ทางอำเภอสุวรรณภูมิ บ้านตากแดดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ฟังเสียงลมโลดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดให้ด้วยนะครับ ยอดวิวก็บ่หลายดอกหลักสิบหลักร้อยครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วครับ633ท่านครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้อง บ่าวบรรลุก็สิพยายามถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ทุกเช้าทุกแลงแหละครับ กับบรรยากาศนำท่งนำท่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ